สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวมิว moneyangel ค่ะ เรามาคุยกันเรื่องเงินเงินทองทองกันอีกครั้งหนึ่งนะ พูดถึงเรื่องการเงินนะคะ หนึ่งในเรื่องที่เราสนใจมากๆก็คือเรื่องการลงทุนถูกไหม การลงทุนก็มีหลายแบบมากๆ ไม่ว่าจะเป็น VI ลงทุนแบบ Value Investor นะคะ หรือว่ามีการแบบ DCA มีข้อคิดหรือว่ามีวิธีการท่าทางที่ถนัดของแต่ละคนในการลงทุนที่แตกต่างกันนะ วันนี้มิวก็เอาเคล็ดลับการลงทุนของนักลงทุนระดับโลกนะคะที่รู้จักกันมาฝากกันนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยู่ในแวดวงตลาดหุ้นและการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตาม แน่นอนทุกคนต้องรู้จักกับ Warren Buffett ใช่ไหมคะ ซึ่ง Warren Buffett เนี่ยไม่ได้ร่ำรวยมาจากการทำธุรกิจ แต่ร่ำรวยจากการลงทุนและการบริหารเงินด้วยความเฉลียวฉลาดรอบคอบ ด้วยความที่เขาเป็นคนเก็บตัวค่ะ ไม่ค่อยออกสื่อ ก็เลยไม่ค่อยมีใครได้รู้เทคนิคการลงทุนจากปากของเขาเอง มีแต่คนที่พยายามวิเคราะห์ลักษณะการลงทุนของเขา แล้วก็สรุปออกมาเป็นเทคนิคต่างๆ ถ้าเราอยากจะทราบข้อมูลจากเขาจริงๆเนี่ย ข้อมูลเดียวที่เราพอจะเข้าถึงได้ค่ะ ก็คือจดหมายที่เขาเขียนถึงผู้ถือหุ้น ซึ่งทำปีละครั้งเป็นประจำทุกๆปี เรื่องราวที่หมิวมาฝากในวันนี้มาจากหนังสือ 25 เคล็ดลับการลงทุนของบัฟเฟตต์เป็นหนังสือที่กลั่นกรองออกมาจากจดหมายผู้ถือหุ้นของบัฟเฟตต์ประจำปี 2008 นะคะ เคล็ดลับแต่ละข้อเนี่ยจะให้ข้อคิดกำลังใจในยามที่ตลาดผันผวนแบบนี้นะ ก็ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ข้อ 1 ค่ะ เลือกความเรียบง่ายมากกว่าความซับซ้อน บัฟเฟตต์แนะนำว่าเมื่อลงทุนทำให้มันเรียบง่ายค่ะ ชัดเจน อย่าพยายามหาคำตอบที่ซับซ้อนจากคำถามที่ซับซ้อน ดูแบบนี้เนาะ คือเวลาเราลงทุนเนี่ย ให้ลงทุนให้แบบชัดเจนเรียบง่ายเนาะ หมายความว่าถ้าอะไรมันซับซ้อนมากๆแล้วเรายังไม่เข้าใจ อันนี้ความเห็นของมิวนะ ถ้าเรายังไม่เข้าใจเนี่ย เราก็จะต้องวิเคราะห์หรือประเมินข้อมูล เพราะงั้นเอาอันที่เรียบง่ายมั่นคงอะไรประมาณนั้นนะ ข้อที่2ค่ะ ตัดสินใจลงทุนด้วยตัวเอง หมายความว่ายังไง บัฟเฟตต์บอกว่าอย่าเชื่อโบรกเกอร์ค่ะ ผู้รู้หรือนักวิเคราะห์ แต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้นจงเชื่อตัวเองด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเราปิดหูปิดตาไม่รับรู้ข้อมูลใดๆเลย เพียงแต่ เมื่อได้ข้อมูลมาเราต้องวิเคราะห์แยกแยะและตัดสินใจด้วยเหตุผล รวมทั้งต้องศึกษาประวัติพื้นฐานของบริษัทมาให้ดีก่อนที่จะลงทุน และไม่ควรลงทุนโดยฟังจากผู้เชี่ยวชาญในตลาดโดยปราศจากการไตร่ตรอง นั่นหมายความว่าไม่มีใครค่ะหวังดีกับเงินของเราเองนะมากกว่าตัวเราเองค่ะเพราะฉะนั้นจะมีข้อความขึ้นตลอดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจลงทุนนะอย่าไปเชื่อโบรกเกอร์ marketing นักวิเคราะห์อย่างเดียวนะคะเราต้องตัดสินใจของเราเองเงินของเราเราก็ตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะ ต่อไปค่ะข้อที่3จงมีสติบัฟเฟตต์บอกว่าปล่อยให้คนอื่นๆตื่นตระหนกไปกับตลาดแล้วเมื่อมันสงบคุณจะได้ประโยชน์จากมันการมีสติยังหมายถึงการมีวินัยเมื่อตลาดพุ่งทะยานขึ้นพร้อมกับสถานการณ์ที่คนอื่นกำลังจะละโมบและดีใจเมื่อหุ้นขึ้นคุณต้องมีสติเพราะสติเป็นตัวจักรของตลาดเมื่อสิ่งต่างๆไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้ตอนแรกอย่าหวั่นไหวไปกับความผันผวนของตลาดโดยขาดสติ อันเนี้ย คือเวลาที่ตลาดผันผวนค่ะคนส่วนใหญ่อะจะตื่นตระหนกมากๆเหมือนแบบวิ่งเทขายกันแล้วเราต้องไปด้วยหรือพอเขากำลังขึ้นเราก็วิ่งไปตามด้วยพอเจอสถานการณ์แบบนี้ค่ะเราต้องมีสตินะพอตลาดขึ้นค่ะแล้วเราก็ต้องดูและมีสติดูสถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง คนส่วนใหญ่กำลังละโมบคว้าตลอดเราต้องมีสติค่ะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะทำยังไงต่อไปอย่าหวั่นไหวค่ะมั่นคงเนาะ ต่อไปข้อที่4ค่ะจงอดทนบัฟเฟตต์บอกว่าการลงทุนคือการหาบริษัทดีๆสัก 2-3 บริษัทแล้วนั่งทับมันไว้ นอกจากนี้ความผิดพลาดในการลงทุนเป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดและความอดทนที่น้อยเกินไปก็คือส่วนหนึ่งของความหงุดหงิดนั้นสำหรับบัฟเฟตต์ผู้เป็นนักลงทุนมาเป็นระยะกว่า ทศวรรษแทนที่จะเป็นนักลงทุนรายวันเขาจะมองหาการทำกำไรจากบริษัทไม่ใช่การทำกำไรจากตลาดหุ้นตลาดหุ้นเป็นแค่สื่อกลางในการเสนอราคาง่ายๆคือบัฟเฟตต์ซื้อหุ้นแล้ว Let Profit Run หาบริษัทดีๆ ให้เจอแล้วกอดมันไว้กับคุณ ให้นานพอแล้วเมื่อมันราคาตกก็ทยอยซื้อเก็บไว้รอให้ตลาดมองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของมันแบบนี้ก็คือสไตล์ของบัฟเฟตต์ค่ะเป็นนักลงทุนที่ไม่ได้เล่นเป็น day trade ค่ะแต่ day trade ก็คือนักลงทุนรายวันเนาะแต่เขาจะถือหุ้นนานๆนะคะแล้วก็สะสมมูลค่าหุ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ ใช้ keyword เลยนะหมิวมองว่ามันเป็น keyword ก็คือเขาจะ มองหาการทำกำไรจากบริษัท ก็คือให้ value กับบริษัทจริงๆซื้อหุ้นที่บริษัทมี value จริงๆไม่ใช่ทำกำไรจากตลาดหุ้นที่มันมีราคาผันผวนนะ ก็ลองไปคิดกันดูว่าแนวนี้เหมาะกันไหมข้อที่5ค่ะซื้อธุรกิจไม่ใช่ซื้อหุ้นก็อิงมาจากข้อที่แล้วเลย บัฟเฟตต์กล่าวว่าจงจำไว้ว่าเมื่อคุณซื้อหุ้นคุณได้ซื้อส่วนของธุรกิจนั้นจริงๆหุ้นไม่มีอะไรในตัวมันเองเลยนอกจากการเป็นตัวแทนกิจการ สำหรับหมิวต่อจากข้อที่แล้วเลยก็คือเมื่อกี้เราเลือกมูลค่าหุ้นใช่และ เราซื้อหุ้นด้วยการซื้อบริษัทเนี่ยเท่ากับเรากำลังเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจแปลว่าเราต้องเข้าใจธุรกิจนั้นแล้วหุ้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยแบบที่บัฟเฟตต์บอกนอกจากมันเป็นตัวแทนของกิจการเพื่อให้เราเข้าถึงกิจการได้ถ้ามันไม่มีหุ้นอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นเจ้าของยังไงหรือจะมีส่วนในธุรกิจนั้นยังไงนะ ต่อไปข้อที่6จงมองหาบริษัทที่มีแฟรนไชส์บัฟเฟตต์บอกว่าบริษัทที่มีแฟรนไชส์นะคะ เปรียบเสมือนธุรกิจที่มีกำแพงและคูเมืองล้อมรอบเพราะสามารถป้องกันและต้านทานศัตรูได้ในที่นี้ความหมายของบัฟเฟตต์คือ ธุรกิจที่มีสิทธิพิเศษบางอย่างและสามารถรับประกันได้ถึงความสำเร็จของธุรกิจไม่ใช่แบบแฟรนไชส์เยอะแยะมากมายไปนะแต่ว่า แฟรนไชส์ในที่นี้ค่ะในความหมายของบัฟเฟตต์หมายถึงธุรกิจที่มี สิทธิพิเศษบางอย่างและสามารถรับประกันได้ ถึงความสำเร็จของธุรกิจ ลองไปคิดเรื่องนี้กันดีๆนะที่มิวย้ำให้ถึง2รอบแบบนี้นะคะ และต่อไปข้อที่7ก็คือซื้อ low tech ไม่ใช่ high tech โอ้ ลอง ดูอันนี้กันดีๆนะบัฟเฟตต์ซื้อบริษัททำอิฐบริษัทสีพรมเฟอร์นิเจอร์ชุดชั้นในธุรกิจเหล่านี้เป็นธุรกิจที่เขารักที่จะเป็นเจ้าของเพราะมันสามารถเข้าใจง่ายมั่นคงด้วยกระแสเงินสดที่คาดเดาได้ไม่หวือหวาตื่นเต้นแต่เป็นธุรกิจที่ดีบริษัทเข้มแข็งจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงสามารถนำรายได้และผลตอบแทนที่เติบโตขึ้นทุกๆปีแต่เขาจะไม่ซื้อบริษัทที่เป็นคลื่นลูกใหม่ใช้เทคโนโลยีล่าสุดเพราะผลตอบแทนที่ได้จากธุรกิจประหลาดๆเหล่านี้มักจะไม่ตกไปถึงมือนักลงทุน อันเนี้ยก็จะคล้ายๆกับหุ้นบลูชิพของประเทศไทยนะคะหุ้นที่มีรายได้มั่นคงหุ้นบริษัทอิฐสีปูนพรมไฟฟ้าน้ำปัจจัยพื้นฐานต่างๆเพราะพวกเนี้ยเรารู้กระแสเงินสดแน่ๆแต่ถ้าแบบบัฟเฟตต์จะไม่ค่อยซื้อหุ้นที่แบบหวือหวาเท่าไหร่ เพราะว่าเขา มองว่าธุรกิจผลตอบแทนจากธุรกิจเหล่านี้มันจะไม่ตกถึงมือนักลงทุนอย่างเรา ข้อ 8 ลงทุนแบบมุ่งเน้นคุณค่า value investing ถ้าคุณพบหุ้นที่ดีทำไมคุณถึงซื้อหุ้นแค่นิดเดียว เขาเชื่อมั่นในการลงทุนแบบนี้และปฏิเสธการกระจายความเสี่ยงเพราะจะสร้างผลตอบแทนอย่างน่าอัศจรรย์ในระยะยาวอันนี้คือสิ่งที่เขาพูด หมายความว่ายังไงก็คือถ้าเราเจอหุ้นที่ดีอะค่ะ เราอะลงทุนได้ เยอะๆเลยนะคือเขาก็จะไม่กระจายความเสี่ยงเพราะเขาคัดหุ้นอย่างดีๆมาเลยเพราะว่าเหมือนเขาเมื่อข้อก่อนๆเขาซื้อบริษัทอย่างเงี้ยเพราะว่าในระยะยาวๆอะค่ะ หุ้นเหล่านี้มันจะสร้างผลตอบแทนที่น่าอัศจรรย์ให้เราได้ ต่อไปข้อที่ 9 ฝึกที่จะอยู่นิ่ง บัฟเฟตต์ชอบซื้อหุ้น แต่สำหรับการขายหุ้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เขาเปรียบนักลงทุนที่ชอบเคลื่อนไหวว่าเหมือนกับผึ้งที่ชอบตอมดอกไม้ไปเรื่อยๆไม่มีวันจบสิ้น บัฟเฟตต์จะอยู่นิ่งๆค่ะ เลือกหุ้นที่ดีแล้วถือไปนานๆข้อที่ 10 อย่ามองตัววิ่ง ตัววิ่งก็คือราคาหุ้นนั่นเอง ราคาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของนักเก็งกำไร แต่การลงทุนเป็นอะไรที่มากกว่าราคา ถ้าคุณเป็นนักลงทุนแนวเน้นคุณค่า value investing นะ คนเหล่านี้จะไม่สนใจความเคลื่อนไหวของการขึ้นลงของราคาหุ้นในระยะสั้นๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของหุ้นในธุรกิจที่ดี คุณไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับราคาหุ้นระยะสั้น ส่วนในระยะยาวพื้นฐานของธุรกิจจะเป็นผู้ดูแลราคาของคุณเอง และนี่ก็คือ 10 ข้อที่หมิวเอามาฝากในวันนี้เนาะ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะ ยังมีอีก 15 เคล็ดลับดีๆจาก Warren Buffett ที่น่าสนใจจากหนังสือ 25 เคล็ดลับการลงทุนของ Buffett ก็ลองไปติดตามดูได้ถ้าใครสนใจหรือว่าเป็นสายนี้แล้วชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองไปดูกันเนาะว่าเคล็ดลับที่หมิวเอามาฝากในวันนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ใช่โฟแบบนี้อยากได้ความหวือหวารับความเสี่ยงได้สูงขึ้น ก็เดี๋ยวลองคุยกันใหม่ในตอนต่อๆไปนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไป ชอบไม่ชอบยังไง หรือว่าต้องการเรื่องอะไรก็เม้นมาคุยกับมิวได้ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันค่ะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ